ครับก็สวัสดีครับก็อยู่กับแผ่นโฟมิก้าหรือว่าลามิเนตนะครับที่ใช้กรุ ในอุปกรณ์ต่างๆที่ <coughs> ต้องการความลื่นหรือว่าเสียดสีหรือว่าช่วย ลด เรียกว่าความชื้นนั่นเองนะครับก็คือการความป้องกันความชื้นเข้าไปในออย่างเช่นว่าแผ่นไม้อัดเรานะครับก็ อยากจะบอกว่าคนละแบบกับไม้อัด ฟิล์มดำนะครับในส่วนนี้ก็เป็นแผ่น ลามิเนตที่ใช้ในการตกแต่ง built-in นะครับตกแต่งภายในหรือว่า built-in ต่างๆพวกงานเฟอร์ต่างๆนะครับมีขนาดหนาประมาณ หนึ่งมิลนะครับก็เป็นเกรดนะครับในแผ่นตัวลามิเนตตัวนี้จะมีราคา ที่ค่อนข้างแพงนะครับก็มีราคาตั้งแต่หลัก สี่ห้าร้อยจนถึงหลักเป็นหมื่นสองหมื่นนะครับก็มีอยู่นะครับแผ่น ในขนาด ใหญ่กว่าไม้อัดนิดนึงก็คือประมาณสี่คูณแปดฟุตนิดๆนะครับ ก็ให้ดูก็จะใช้ในการติดอุปกรณ์ติด ตรงที่ต้องการความลื่นความเงานะครับ ความเงาอะไรประมาณนี้ครับที่ลื่นหน่อยแล้วก็ที่ มีการป้องกันอย่างใต้ท้องจานเรเดียสหรือไม่ก็โมนนะครับเป็นการกรุ กรุ ในโมนนะครับในต้องการความสวยงามอะไรพวกนี้การความชื้นก็อาจจะ กรุเข้าไปหรือว่าติดทับเข้าไปนั่นเองนะครับในการติดตัวนี้ก็มีความยากเหมือนกันนะครับในการติดลามิเนตต้องมีความ ชำนาญเยอะมากนะครับไม่งั้นเราจะติดมีการพองได้ในส่วนนี้ก็ ผมอยู่กับพวกลามิเนตอยู่ก็ประมาณหกเจ็ดปีนะครับก็ มีพอมีพื้นฐานในการทำนิดหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวจะกรุไปแล้วก็เลือกอ่า อ่า วัสดุอย่างอื่นด้วยนะครับ ก็จะมีกระจก ก็จะมีพวกกระจกอลูมิเนียมอะคริลิกอ่าทองเหลืองนะครับในการใช้ อุปกรณ์ต่างๆนะครับวันนี้ก็ให้ดูโดย ประมาณนะครับขอบคุณครับ